manchester united ของพวกเรานะครับ manchester united จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าตอนนี้แมนยูเนี่ยอยู่อันดับ 4 ของตารางมี 60 แต้มนำอันดับ 5 อยู่ 6 แต้มนะครับอันดับ 5 อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ส่วนแอสตันวิลล่านี่คือเป็นคู่แข่งที่แย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนยูโดยตรงแล้วนะครับตอนนี้มี 54 แต้มตอนนี้แอสตันวิลล่าตามหลังแมนยูอยู่ 6 แต้มนะครับแล้วก็แข่งมากกว่า 2 นัดถึงแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยนะครับที่จะตามแมนยูทันถ้าแมนยูไม่ไปสะดุดเยอะๆนะแต่มันก็ยัง ก็ต้องระวังไว้อยู่สำหรับแมนยูนะครับความพร้อมของผู้เล่นวันนี้ manchester united เนี่ยเจ็บเยอะมากหลายคนมากฟิลโจนแฮร์รี่แม็กควายลิซันโดมาร์ติเนสสกอตแม็กทอมิเน่ตอนนี้ฟันเดอร์เบกกานาโชเนี่ยเพิ่งกลับมาซ้อมนะไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าแต่น่าจะไม่ได้ลงนะเกมนี้ผมคิดว่าแล้วมีทอมฮีตันแล้วก็วารานก็ยังเจ็บอยู่นะครับส่วนผู้เล่นที่เหลือของแมนยูเนี่ยผู้รักษาประตูอย่างดาวิดเดเกอานะครับวันนี้พร้อมเซนเตอร์แบ็กอย่างวิกตอร์ลินเดเลิฟลุคชอพร้อมนะครับลุคชอเนี่ยตอนนี้ต้องไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วได้มีข่าวว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยกลับมาแล้วหลังจากได้รับการบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับผมแบ็กซ้ายวันนี้ผมคิดว่ามาเลเซียเนี่ยเสียความมั่นใจไปเยอะจากเกมที่แล้วนะจังหวะที่พลาดทำให้แฮร์รี่เคนโฉกบอลไปแล้วก็ส่งให้ซอนยิงเลย วันนี้อาจจะ drop อีกเหมือนเดิมคือครั้งที่แล้วมาเลเซียก็ลงมาเป็นสำรอง นัดนี้คงก็ต้องนั่งสำรองอีกสำหรับมาเลเซียแบ็กซ้ายนะแบ็กซ้ายคงเป็นดาโลแบ็กขวาก็วันบิซาก้าคนดีคนเดิมนะครับส่วนกลางของแมนยูก็มีคาซิมิโร่มาเซลซาบิเซอร์บรูโน่เฟอร์นันเดสอิลิกเซนพร้อมหมดเลยเฟสอะไรพวกนี้พร้อมนะครับ แนวรุกอย่างแอนโทนีมาคัสแรฟฟอร์ดอองโทนีมาซิยาววอลเวกฮอตพร้อมครับในเกมนี้ก็อยู่ที่เทนฮากจะจัดลงยังไงนะแต่ผมคิดว่ามาซิยาวน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับก็ยังมีอีกคนหนึ่งซานโชนะซานโชก็มีโอกาสสอดแทรกนะครับแต่คือเกมที่แล้วหลังจากที่ซานโชยิงประตูได้ครึ่งหลังเขาเงียบไปหน่อยนะก็เลยต้องโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับไปที่ทางฝั่งแอสตันวิลล่าทีมเยือนบ้างทีมเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ยนักเตะที่มีการบาดเจ็บเนี่ยมีแมตตี้แคทลีออนไบยี่ฟิลิเป้คูตินโยเจสเตียแล้วก็บูบาก้ากามาล่านะครับส่วนนักเตะที่เหลืออยู่อย่างเอมิลิโนมาติเนสวันนี้กลับมาได้แล้วนะครับหลังจากเจ็บไปนิดหน่อยแล้วก็มีกองหลังอย่างทาโรมิงคอนซ่าแอสลียังอเล็กโมริโนครับวันนี้พร้อมกองกลางดักกัสหลุยเลนโดเดนดองเกอร์จอห์นแม็กกินจาคอบแรมซี่พร้อมแนวรุกอย่างบูเอนเดียแล้วก็ออยลี่วัตกินวันนี้ก็พร้อมนะครับเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันก็คือ EFL ครับแมนยูสามารถเอาชนะแอสตันไปได้4-2ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกที่ นัดล่าสุดที่เจอกันก็คือนัดที่อูไนเอมิลี่นะครับเพิ่งโดนแต่งตั้งแล้วก็มาคุมทีมเจอแมนยูคือแมนยูบุกไปแพ้แอสตัน3-1นะครับในเกมนั้นคือเป็นเกมรับน้องอูไนอย่างโหดๆเลยอูไนเนี่ยตัวแสบของแมนยูเนี่ย คือสิ่งเดียวที่ จะทำให้แอสตันวิลล่าสามารถมีโอกาสสู้แมนยูได้วันนี้ก็คืออูไนเอมิลี่นี่แหละครับผมคิดว่านะตั้งแต่อาร์เซนอลคุมทีมจากสเปนแล้วก็มาเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยแมนยูนี่เป็นรองเกือบทั้งหมดเลย 5 เกมหลังสุดของแมนยูนะครับแพ้เพียงแค่1นัดนะครับก็คือแพ้เซบีย่าแต่ว่าจะหนักไปเสมอ2ชนะ2นะครับ ก็หนักไปทางเสมอหน่อยนะในเกมที่ชนะมันก็คือเสมอไบรตันแล้วก็ชนะจุดโทษนั่นแหละ <laughs> เกมล่าสุดแมนยูบุกไปเสมอสเปอร์2-2 โดยที่เกมนั้นนะแมนยูนำก่อน2-0 แล้วก็โดนสเปอร์ไล่ตีเสมอในช่วงครึ่งหลังนะครับหมู่ วันนั้นเนี่ยคือหงุดหงิดมากบอกเลย ส่วน 5 เกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการเสมอ1แล้วก็ชนะอีก4ครับบุฟฟอร์มโคตรโหดบอกเลยอุไน คือถ้าให้ผมเดานะผม เหมือนเดิมแหละผมก็คงเอียงไปทางแมนยูนะแต่ถ้าเทียบฟอร์มเนี่ยตอนนี้มันแอสตันวิลล่ามันเหลื่อมๆไปฟอร์มดีกว่าแมนยูครับถ้าจะให้เสมอมันก็ยังไงผมเอาแมนยูถ้าชนะก็จะชนะเฉือนเหมือนกันนะเอาสักประมาณ2-1แล้วกันไม่งั้นก็ 1-0 นะครับ <laughs>